ตลอดชีวิตของหนู หนูเห็นผีมาตลอด เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กจนโต เรื่องแบบเนี้ยมันไม่เคยหายไปไหนเลย
ขอแค่เมื่อไหร่ก็ตาม ให้พลอยใส่ของชิ้นนี้ไว้ที่ข้อมือ สิ่งของนี้จะปกป้องรักษาพลอยเอง
พลอยรู้ไหม ว่าแม่อะรักพลอยที่สุดในโลกเลยนะ
เรื่องที่แกเล่าให้ฉันฟังอ่ะ เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรตามติด ชาติที่แล้วอ่ะ เขาว่ากันว่า ถ้าเราอ่ะไปเบียดเบียนใคร ไปเอาเปรียบเอารัดใคร หรือทำไม่ดีกับใคร ดวงวิญญาณดวงนั้นน่ะ จะมาเอาคืน
แล้วเราจะหลุดจากเรื่องพวกนี้ได้ไงอะ หนูสูญเสียทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคนที่หนูรัก เพื่อน หรือแม้แต่ชีวิตของหนูเอง
เชื่อเราเถอะพลอย ถ้าแกลองมาทุกทางแล้วอะลองมาทางพระเยซูไหม
แม่ แม่ไม่ไปทำกับข้าวแล้วเหรอคะ
ว่าไงคะลูก เรียกแม่ทำไมคะ
ถ้าพระเยซูมีจริง พระองค์ช่วยหนูได้ไหม
มีแต่พระเจ้าเท่านั้นนะ ที่ช่วยแกได้อะ